ในวันนี้ผมจะไปเที่ยวทะเลนะครับ ในคลิปก็คือเพิ่งตื่น
อรุณสวัสดิ์ครับทุกคน
แม่ยังมีหน้ามาอรุณสวัสดิ์อีก ตื่นมาผมเข้าไปเข้าห้องน้ำนะครับ แปรงฟันล้างหน้าทำธุระของผม ข้าวเช้าวันนี้ของผมก็จะเป็นแหนมนะครับ
ซึ่งก็กินข้าวไปเช็ดหัวไป อยากจะบอกว่าผมยังไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลย
เพราะเช้านี้แม่เพิ่งโทรมาบอกว่า เอ้ย ไอ้ลูกชาย เดี๋ยวจะพาไปทะเลละ ฮะ ใช่ครับ โทรมาบอกตอนเช้าเลยแล้วก็จะไปวันนี้ด้วย และผมยังไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลย กินข้าวหมดแล้ว อันดับแรกผมก็จะเปลี่ยนเสื้อก่อน เพราะเสื้อที่ใส่อยู่มันคับเกินไป โอเคใส่เสร็จแล้ว นี่คือกระเป๋าที่ผมเอาไปนะครับ และของข้างในก็จะมีสมุดเล่มเล็กแล้วก็ปากกา
ซึ่งก็ไม่รู้จะเอาไปทำไมนะครับ มันอยู่ในกระเป๋าอยู่แล้ว ส่วนกระเป๋าเล่มเล็กเนี่ยก็จะมียาแก้วเมารถนะครับ
และก็ตังค์ยี่สิบบาท เช็ดหัวให้แห้ง ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยนะครับ
ตอนนี้เราเริ่มออกเดินทางแล้วนะครับ เห็นคนที่สวบไก่ไหม คนนั้นน้องผมเอง
คนซ้ายมือคือน้าผมนะครับ อีกคนนึงก็แม่ผม
เด็กอีกสองคนคือเพื่อนของน้องผม เราก็ไปกันทั้งหมดแปดคนรวมคนขับรถด้วย
ทะเลที่จะไปเนี่ยมันอยู่จันทบุรีเลยนะครับ ระยะทางก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตร บอกเลยว่าลมแรงมากนะครับ อาจจะรวมกับพ่อขับรถเร็วด้วยนิดนึงนะ บรรยากาศระหว่างทางคือดีมากครับ มองไปทางซ้ายทางขวาก็เจอแต่ภูเขา
ธรรมชาตินี่มันสวยจริงๆ ในคลิปอาจจะเห็นไม่กี่เฟรมแต่จริงๆโคตรนานเลย ก็มีบางครั้งที่ฝนตกบ้างหยุดบ้างนะครับ
และแล้วเวลาที่ทุกคนรอคอยก็มาแล้วนะครับ ผมถึงทะเลแล้ว บอกเลยว่านานมากกว่าจะถึงนะครับ เฮ้ย ไปไหนกลับมาก่อน บรรยากาศคือสวยมากฮะ เพราะผมก็ไม่ได้เล่นทะเลมาหลายปีแล้ว และเพื่อนๆของน้องผมก็เพิ่งเล่นทะเลเป็นครั้งแรกเหมือนกัน แต่ก็มีเรื่องที่ผมเซ็งอยู่ครับก็คือขยะบนชายหาด
แย่แม่แย่แย่แย่
ซึ่งใครที่มาเล่นทะเลนะครับ ก็อย่าทิ้งขยะลงชายหาดนะ อย่าทิ้งลงในทะเลด้วยเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะซัดขึ้นมาบนบกเหมือนเดิม แต่ผมก็เข้าใจนะครับ ผมมาทะเลครั้งนี้ผมไม่ค่อยเห็นถังขยะเหมือนกัน แต่เราก็สามารถเก็บไว้กับตัวแล้วก็กลับไปทิ้งที่บ้านได้นะครับ นี่กูมาเล่นทะเลหรือมาบ่นเนี่ย คนไม่เคยเล่นน้ำทะเลมาก่อน ลงน้ำก่อนเพื่อนเลย
เฮ้ย พวกหนูถ่ายรูปเป้า
ใช่ครับ มาทะเลทั้งทีก็ต้องถ่ายรูปเก็บความทรงจำไว้นะฮะ และน้องๆก็เรียกกันรวมตัวกันถ่ายรูปนะครับ จะถ่ายแล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม
ตอนนี้คือผมจะลงแช่น้ำนะครับ ได้ความรู้สึกเก่าๆนะครับ แล้วก็น้ำเย็นไปนิดนึง ตอนนี้ผมก็จะลงไปในน้ำทะเลแล้วนะครับ ตัวลงไปละ น้ำทะเลลงคอ จากนั้นผมก็ลงเล่นน้ำไปสักพัก พอหิวก็ขึ้นมากินข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงวันนี้ก็จะมีข้าวมันไก่นะครับ ไม่มีจานครับก็กินในถุงไป ขอเล่าอะไรแป๊บหนึ่ง ถ้าไปเล่นทะเลสิ่งที่ต้องเจอก็คือปิงทะเล ซึ่งตอนนั้นผมก็ว่ายน้ำอยู่แล้วก็มือคำทรายอะไรพวกนั้นไปด้วย แล้วก็ไปเจออะไรนิ่มๆบางอย่างนะครับ ผมนึกว่าแบบเป็นกล้วยเน่าที่เขามาทิ้งในทะเล แต่ผมก็แปลกใจกล้วยเน่าทำไมมันแบบมันเหมือนเยลลี่ขนาดนี้ จับโดนตัวมาประมาณสองรอบครับ แล้วก็ค่อยๆหยิบขึ้นจากน้ำทะเลขึ้นมาดู เท่านั้นแหละครับ รีบปาทิ้งแล้วก็รีบวิ่งขึ้นทะเลให้ไวที่สุด ผมไม่รู้ว่าปิงทะเลมันมีพิษหรือเปล่า แต่ผมอยากจะบอกว่า ปิงทะเล ผมขอโทษ โอเค เรื่องนั้นจบไป หลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็ไปเล่นทะเลแล้วก็กลับบ้านเลย ขากลับก็สวยดีนะครับ พระอาทิตย์ตกดินพอดีเลย กลับมาถึงบ้านแล้วครับ อยากบอกว่าพอใกล้จะถึงบ้านแล้ว เกิดอุบัติเหตุยางแตก แต่สุดท้ายพวกเราก็นั่งรถตุ๊กๆกลับมาได้ และในคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ บ๊ายบายครับ